ครับก็ สวัสดีครับเด็กๆนะวันนี้ก็มาพบกับครูสุพจน์อีกครั้งหนึ่งนะในวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นป .1 วันนี้ครูจะมา พูดในเรื่องของสมาชิกในครอบครัว นะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลย ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักความหมายของคำว่าครอบครัวก่อนนะครับ นะครอบครัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะเพราะว่า เราเกิดและเจริญเติบโตในครอบครัวนะครับ นะโดยมีพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครอง เป็นคนเลี้ยงดูเรา นะชีวิตส่วนใหญ่ของเราก็จะอยู่กับครอบครัวนะ ดังนั้นครอบครัวของเราจึงสำคัญมากๆเลย นะครับ ทีนี้เรามาดู ครอบครัวนะก็มีหลายๆแบบด้วยกัน นะเรามาดูกันแบบแรกเลยนะครับก็คือครอบครัวเดี่ยว นะครอบครัวเดี่ยวเป็นยังไง นี่ไงครับมีพ่อแม่นะแล้วก็ ลูกๆนะ ครอบครัวเดี่ยวนะก็เป็นครอบครัวที่ประกอบด้วย คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ลูก นะเขาเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวหรือ บางครอบครัวยังไม่มีลูกนะมีพ่อกับแม่ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดี่ยวเหมือนกันนะครับเด็กๆ ต่อไปมาดู ครอบครัว พ่อแม่เดี่ยวบ้าง นะครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวเป็นยังไงเอ่ย นะก็คือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อหรือแม่ เพียงคนเดียวอยู่กับลูก นะ ดูในรูปเลยอันนี้คุณแม่เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนะไม่มีพ่อนะ ก็คืออาจจะ พ่อไม่อยู่แล้วนะครับคุณแม่อยู่คนเดียวก็เลยต้องเลี้ยงลูกเอง นะหรือ พ่อเลี้ยงลูก นะแต่ว่าไม่มีแม่อยู่ในครอบครัวนี้นะครับเขาเรียกว่าครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว นะ ต่อไป มาดูครอบครัวขยายกันนะเป็นยังไงครอบครัวขยาย นะโอ้ มีกันหลายคนเลยในครอบครัวนี้นะ นะเป็นครอบครัวใหญ่นะครับครอบครัวขยายเนี่ยนะ ก็คือครอบครัวที่มีสมาชิก ประกอบด้วยพ่อแม่ ลูกและญาติ ญาติของเราก็มีใครบ้างครับที่เป็นญาติ ก็ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา หลานเหล่านี้ก็คือญาติของเรานะครับนะมาอยู่กับเรา เป็นครอบครัวเดียวกันนะแสดงว่าเป็นครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคนนะครับ นะเขาก็เรียกว่าครอบครัวขยาย นะ ต่อไป นะเรามาดูครอบครัวข้ามรุ่นบ้างนะเอ๊ะเป็นยังไงครอบครัวข้ามรุ่น นะ แสดงว่ามัน ทำไม เรามาดูภาพกันเลยดีกว่านะจะได้ชัดเจนนี่เห็นไหมนี่คุณปู่ นะคุณปู่ คุณยาย นะเลี้ยงหลานอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่น นะนักเรียนเนี่ยอาจจะยังงงอยู่นะครับ นะไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะอธิบายไปเรื่อยๆนะฟังตามไปเลย นะ ครอบครัวข้ามรุ่นคือครอบครัวที่มีสมาชิก เป็นหลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายาย นะอันนี้คือครอบครัวข้ามรุ่น นะครับทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ดูแผนผังของ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวที่มี3รุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะข้ามรุ่นมันเป็นยังไงเดี๋ยวครูจะอธิบาย ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะ พร้อมแล้ว ตามมาดูกันเลย นะ มาดู รุ่นปู่ย่าตายายกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยปู่คุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยายนะ เหล่านี้ก็คือรุ่นเดียวกันนะครับนะเขาเรียกว่ารุ่นปู่ย่าตายาย นะรุ่นต่อมาคือรุ่นอะไรเอ่ย นะรุ่นพ่อและรุ่นคุณแม่ นะครับก็จะประกอบด้วยคุณพ่อและคุณ แม่ นะเนี่ยปู่ย่าเป็นพ่อของพ่อเรา นะครับตายายนะก็จะเป็นพ่อแม่ของคุณ แม่ นะครับทีนี้คุณพ่อคุณแม่มาแต่งงานกัน นะเป็นครอบครัวก็จะมี เรา นะก็คือรุ่นลูกนะครับรุ่นลูกก็คือตัวฉันนี่แหละ นะ แล้วก็ บางครอบครัวอาจจะมีพี่สาว มีพี่ชาย หรือ มีน้องชายและ น้องสาวก็ได้ นะ เหล่านี้ก็คือรุ่นลูกนะครับและถ้าเป็นครอบครัวข้ามรุ่นก็หมายถึงว่าเนี่ยแทนที่พ่อแม่จะเลี้ยงดูแลเราใช่ไหมครับ ก็เป็นปู่ย่าตายายซึ่งข้ามไป นะข้ามไปเขาเรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นนะครับพอเข้าใจยังครับเด็กๆนะ เนี่ยเขาเรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นนะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนจบไปแล้วเกี่ยวกับ ครอบครัว นะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างมีกี่แบบนะครับทีนี้ นะมาดูแบบฝึกหัดนะครับคุณครูก็จะให้ลูกดูในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะตอนนี้เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับ นะ เรื่องความรักและความผูกพันในครอบครัว นะแต่ว่า อันนี้คือหน่วยของมันแต่ที่เราเรียนในวันนี้ก็คือ ครอบครัวใช่ไหมครับ เดี๋ยว นักเรียนดูตรงภาพนี้นะครับนะมีครอบครัวกำลังทำกิจกรรมกันอยู่ นะก็คือกำลังดูทีวีร่วมกันในครอบครัวนะครับนะ ตรงนี้เขาถามว่าไงครับ ในวันหยุดนักเรียนจะทำกิจกรรม ใดร่วมกับสมาชิกในครอบครัว เพื่อให้เกิดความรักและความผูกพันกันมากขึ้น นะกิจกรรมนี้สำคัญนะครับในครอบครัว นะซึ่งมันจะสร้างความรักและความผูกพันให้กับครอบครัวนั้นๆนะอย่างเช่นในภาพนี้เขาดูทีวีอยู่ใช่ไหมครับร่วมกัน ก็เป็นการ กิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างก็แล้วกันนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวให้ลูก ใส่ตรงนี้นะ คุณครูยกตัวอย่างนะ ไปออกกำลังกาย กับครอบครัว อันนี้ก็เป็น กิจกรรมการออกกำลังกายในครอบครัวซึ่งก็ สร้างความรักและความผูกพัน ในครอบครัวเหมือนกันนะครับนะหรือ อาจจะอยู่บ้านนะทำอาหารร่วมกันก็ได้ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะครับ นะหรือว่าเด็กๆลองคิดกิจกรรมมาดูแล้วก็ใส่ลงตรงนี้ นะครับนะใส่ลงนี้นะครับสัก1กิจกรรมหรือ2กิจกรรมก็แล้วแต่เด็กๆนะส่วนตารางข้างล่างนี้นะครับนะเขาให้นักเรียนสำรวจสมาชิกในครอบครัว แล้วบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึกก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าแบบบันทึกนะครับนะ ช่องแรกก็จะเป็นสมาชิกในครอบครัว นะแล้วครอบครัวของเราประกอบด้วยใครบ้างเราก็ใส่ไปเลยตรงนี้แล้วก็บอกชื่อมานะคุณครูยกตัวอย่างนะ สมาชิกในครอบครัวคนแรกอ่ะพ่อใช่ไหมครับ พ่อของเราชื่ออะไรแล้วก็มาใส่ในช่องที่2ตรงนี้ นะครับ ชื่อโกโบริ นะก็ใส่เข้าไปอันนี้คุณครูสมมุตินะครับนะ สมาชิกคนที่2ก็เป็นแม่ นะคุณแม่ชื่ออะไรครับ คุณแม่จะชื่ออังสุมารินนะครับก็ใส่ไปชื่ออะไรก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ สมาชิกในครอบครัวคนต่อไป เรามีน้องสาวใช่ไหมน้องสาวชื่ออะไรครับ ชื่อวรนุช นะแล้วก็ถ้าเกิดหมดแล้วก็เอา3ช่องก็พอนะครับนะสมาชิก3คนเราก็ใส่3บรรทัดถ้า4คนก็4แต่ถ้าเกิน4นี่ทำไม นะเราก็ไม่ต้องแล้วเราเอาแค่4พอ นะครับ ถ้ามีคนที่4แล้วก็ใส่ไปพี่ชาย มาริโอชื่อมาริโอก็ใส่ นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ งานที่ครูจะให้ก็มีเพียงเท่านี้ นะก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะ ก็คุณครูก็ขอ ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ครับสวัสดีครับเด็กๆ